อ้าวหอยสุกแล้ว
หอยสุกแล้ว
เออกินหอย
อู้
เออ
ไหนน้ำจิ้มละพ่อ
โอ้ยมันต้องใช้น้ำจิ้มดอกกินสดๆนี่แหละ
กินสดๆเลย
เออ
โอ้ หอยทำไมหอยมันคือยังก็มันตัวรีบๆตัวหน่อยๆแท้
ว้ายไม่รีบแล้วยังใหญ่ดูเลยหอย
ใหญ่เออ
เออ ใหญ่ลองลองดูมันจะมีกี่ไม่เท่านั้นแหละ
มันจะมีกลิ่นไหมวันนี้
เออลองผมดูดู
หอยโอ้ยเดี๋ยวฉันจะดมให้ดู มันก็ไม่มีกลิ่นนะพ่อนี่แต่ตัวมันน้อย
โอ้ยมันน้อยแล้วใหญ่ปะนี่ว้าย
นี่นะ
อย่างใหญ่
เออมันเหม็นดันนี้พ่อนี่นะตัวนี้หน่อยเองนี่นะ
ไว้ อิดเลดด้วยแล้วโอ
อู้เอ็ด้เลดเลยนะ
อือ
น้ำจิ้มก็ไม่มีจะกินยังไง
โอ้ยกินสดๆนี่เด็กมันแซ่บ อือ
ตัวน้อยๆนี่ก็กินอร่อยนะพ่อ
โอ้ยไม่น้อยสักทีเลยดูไปเลยวาย
วาย
ตัวอย่างใหญ่เลยเออ
วาย ตรงไหนมันตัวใหญ่นี่นะ
เออ วาย
ฉันไม่เห็นเห็นมันตัวไหนมันใหญ่นี่นะ
วาย
ฮะก็มีแต่ตัวน้อยๆนี่นะ
ใหญ่ก็มีใหญ่กันดูไปเลยเนาะ
ตรงไหนใหญ่เอาเอาแกะแกะหาให้ฉันจะตัวที่เอาตัวไหนมันใหญ่เอา
นี่เนี่ยตัวนั้น <laughs> เอออย่างใหญ่